สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรามาดูโป๊กเป๊ก
ไส้
ใช่ ชื่อว่าเพลง
That That
แดดแดดนะคะ ตื่นเต้นจะเป็นยังไงเรามาดูกันค่ะ
มา SUGA of B T S สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เปิดมาเปล่าวะ
เออ ยิ้มแฉ่ง
สวัสดีจ้า
สดใสแซ่บซ่าเออดูยิ้ม
รักธรรมชาติ รักทุกสิ่ง อ่าปีสองพันยี่สิบสองไงใช่ไหม
อ๋ อ เออ มีความคาวบอยนะ
ลองสนสิ
มึงถ้าดูกวน
ท่าก็คือสุดพลังมา
ถ้ากวนมากเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ
เอ้ยแต่ท่าน่ารักนะ
อืม ถ้าเต้นตามได้น่าจะสนุกนะ
โอ้ยลืมอ่านอีกแล้ว
เนาะ กูชอบท่าจัง
<laughs>
มึงกูชอบ
อ่า ไอ้ได้เพลงสนุกนะ
เออ เพลงหนุกดีนะมึง
เมื่อกี้เหมือนขี่ม้าใช่ไหมที่แบบ
เออ โอ้
อ่า
นะ มึงกูชอบอ่ะ
เก็บเซ็ตก็
เด้งสองทีด้วย
อ่าเซ็ตกระจกซ้ายขวาหน้าหลังไปเลยเออ
เออ
อ่า <laughs> เด้งเด้งเด้ง
เพลงเขาสนุกนะมึง
เฮ้ยแต่ท่าตลกด้วยท่าน่ารักอ่ะจริงๆดูแล้วตลกดี
เออ ว่าดนตรีหนุกมากเลยอะเพลงเนี้ย เนาะ
มันก็คือใจอะเนาะเอาจริงๆมันก็คือความเขาอะ
มี เออเนาะ เพลงเขาเลยเนาะ
อ่าโอ้พ่อหนุ่มลายเสือข้างในคือใครกันนะ
โอ้
โถมาในชุดขาวพ่อเอ้ย อะไรดูหน้าซิหันมาหันมาหันมา
โน
โอ้ โอ้ตาย
เท่มากอะพ่อ
งานดี
เออ ไม่ได้อ่านอีกแล้วมึง
เออลืม
ไม่อ่านแหละ
อ่า งานมือ งานไม้
What what doesn't kill you make me stronger เฮ้ว โอ้ย
อ่าโดนอ๋อโดนตบ
ตบน้องฉันทำไม
โหเบลอเลยอ้าวอ๋อนางสู้นางสู้
โอ้ตบกลับไม่เป็นไร เออ สู้ไม่เป็นไร สูสีอุ้ย
อ๋อ
มึงดูหน้าน้องดิ
โถปางตายปางตาย
เออ มึงดูหน้าน้องดิ มึงดูหน้า ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะต้องมาเห็นชูก้าทำอะไรแบบนี้ด้วยนะมึง
อ่าไม่แต่น่ารักนะ
โอ้
อ่า
น้อง เอลดี
สะเทือนปัตตภีไปเลยพ่อ
เออโนโอ
อ่าเช็ดกระจกอ่า
นะ
อ่าหนุบหนับหนุบหนับ
โอ้ อืม
โอปี
ปี นะ
น่า
ท่าเมื่อกี้เข้ากับน้องมากเลยกวนแบบกวนๆเท่ๆอันนั้นอันอ๋อ
โอ้นกนกนก
อุ้ยมึงท่าดีมากเลยอะเพลงเนี้ย
สนุก
อืม
ถ้ามันทำให้ดูสนุกไง เอาน้ำมาจากไหน
นะเหมือนตีมขี่ม้าเออ
อ่า <laughs> มึงแต่ท่าตลกดีนะ
เออ ชอบเนี่ยแบบเนี้ย
อ่า
อืมสนุกเขาล่ะ
ว่าแต่ปิ๊กก็ดูสนุกกับเพลงอยู่นะ
เออเพลงเข้ามากเลยอ่ะอ๋อน้อง
เออ <laughs> มึงท่าเหมือนนกกระจอกเทศเลยอ่ะ
กูไม่รู้ว่าจะมีท่าแบบนี้เออนกกระจอกเทศเหรอ เออข้างในเป็นเสื้อลายเสือดาวพ่อหนุ่มลายเสือดาวโน้ดู
อ่าหายใจหอบเบาๆเหนื่อย
เออ หอบยังรอ
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเต้นเยอะแล้วเหนื่อย
หอบยังรอ มึงกูไม่คิดว่ากูจะต้องมาเห็นปิ๊กทำอะไรแบบนี้
เออน่ารัก เออแต่น่ารักนะชอบ
เอ็นดู เออ
เพลงดีเพลงสนุกดีอ่ะ
เห็น เห็นเขาว่าน้องอะไรนะน้องบอกว่าน้องไม่คิดว่าจะต้องมาเต้นมามามาแบบเข้ามาฟีดด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้
แหมถ้าใส่เต็มเลยนะ
โอ้ใส่เต็มเลยนะจะเต็ม
น่ารักน่ารักเอ้ย
<laughs> น่ารักกรุบกริบหน
เพลงสูนุกดี
ได้เห็นอะไรแบบนี้ดีเนอะเพลงมึงท่าเต้นกับเพลงเขาดีมากเลยนะ
เออดีชอบ ถ้าสนุกเพลงก็คือแบบว่าถ้าง่วงๆก็คือตื่น
เออมีใครเต้นได้บ้างฉันว่าฉันจะต้องไปหัดเต้นบ้างแล้วนะ
มันยากเกินไปนะ
ฉันว่าฉันอยากจะหัดเต้นบ้างแล้วนะคือได้ยินแล้วแบบอุ้ยน่าเต้นนะ
แต่เพลงมันสนุกดีนะเออน่าเต้นน่าน่าฝึกตาม
จริง จริงขอบคุณเนอะที่แบบโอ้ดึงปิ๊กเรามาเล่นจนได้
ถือว่าเป็นเพลงที่ทำให้
อืม ที่ดีเพลงที่สนุก
ตื่นได้ถ้าง่วงๆอยู่แล้วก็เป็นเพลงที่แบบทำให้ทุกคนแบบว่า
ตอบโจทย์ความสนุกสนานจริงก็ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สนุกสนานเฮฮา จ้า
สวัสดีค่ะ